สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการบำรุงต้นพืช เพื่อให้เกิดอาการไม่โทรมโตไว แล้วก็ไม่มีอาการรากเน่าโคนเน่าสำหรับขั้นตอนในการทำหลังจากที่เราเตรียมน้ำซาวข้าวมาแล้ว 2 ลิตร ให้เราใส่กะปิลงไปใช้ 1 ช้อน คุณสมบัติของน้ำซาวข้าวก็จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารต่างๆ วิตามินต่างๆ เพื่อที่จะใช้ในการบำรุงต้นอ่อนบำรุงต้นพืชที่เราย้ายไปปลูกใหม่ ตัวกะปิเนี่ยจะประกอบไปด้วยไคโตซานแล้วก็กรดอะมิโนต่างๆ จากนั้นก็ใส่ยาพาราลงไป 1 เม็ดใช้ในการควบคุมเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของรากเน่า หลังจากที่เราย้ายกล้าปลูก ตามด้วยไข่1ฟองนะครับจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ ตัวไข่ไก่เนี่ยจะเป็นแหล่งสะสมของสารอาหารต่างๆ ที่สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่าย แล้วก็พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นเราก็คนนะครับพยายามตีไข่ให้ละลายน้ำให้ดีก่อน รวมไปถึงกะปิด้วย จากนั้นเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมักทำการปิดฝาถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำนำไปเก็บไว้ในที่ร่ม ใช้ระยะเวลาในการหมัก 4 วันแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ตัวอย่างของฮอร์โมนที่พร้อมใช้งานแล้วจะมีสีขาวเหลืองขุ่นๆสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับใช้ฮอร์โมนตัวนี้นะครับ100 ซีซีผสมกับน้ำ10 ลิตรลดต้นพืชที่เราย้ายกล้าปลูกใหม่ๆ หรือจะเป็นต้นพืชที่เราปลูกไปแล้วนะครับทำให้ต้นกล้าที่เราย้ายไปไม่โทรมจนเกินไปนะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องทำให้ต้นกล้าสมบูรณ์แข็งแรงเร่งการงอกของรากใหม่ขึ้นมาได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการควบคุมเชื้อแบคทีเรีย เชื้อโรคต่างๆ ที่จะเป็นสาเหตุทำให้รากเน่าสำหรับฮอร์โมนบำรุงพืชสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรการทำฮอร์โมนบำรุงพืชทำให้ต้นสดชื่นไม่โทรมโตไวสูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการบำรุงต้นพืช เพื่อให้เกิดอาการไม่โทรมโดยเฉพาะพืชที่ทำการย้ายกล้าปลูกใหม่ๆ ตัวนี้จะทำให้ต้นไม่โทรมโตไว แล้วก็ไม่มีอาการรากเน่าโคนเน่า ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้อีกทางหนึ่งสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือน้ำซาวข้าว 2 ลิตร ต่อมาก็จะเป็นกะปิเราจะใช้ 1 ช้อน แล้วก็จะมียาพาราจะใช้ 1 เม็ดไข่ไก่นะครับ1ฟอง แล้วก็จะมีช้อนภาชนะในการผสม สุดท้ายก็จะเป็นภาชนะหมักพร้อมฝาปิดสำหรับขั้นตอนในการทำหลังจากที่เราเตรียมน้ำซาวข้าวมาแล้ว 2 ลิตร ให้เราใส่กะปิลงไปใช้ 1 ช้อน คุณสมบัติของน้ำซาวข้าวก็จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารต่างๆ วิตามินต่างๆ เพื่อที่จะใช้ในการบำรุงต้นอ่อนบำรุงต้นพืชที่เราย้ายไปปลูกใหม่ ตัวกะปิเนี่ยจะประกอบไปด้วยไคโตซานแล้วก็กรดอะมิโนต่างๆ จากนั้นก็ใส่ยาพาราลงไป 1 เม็ดตัวนี้เราจะใช้ในการควบคุมเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของรากเน่า หลังจากที่เราย้ายกล้าปลูก ตามด้วยไข่1ฟองนะครับจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ ตัวไข่ไก่เนี่ยจะเป็นแหล่งสะสมของสารอาหารต่างๆ ที่สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่าย แล้วก็พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนที่เป็นเปลือกไข่แล้วก็ใส่ลงไปด้วย จากนั้นเราก็คนนะครับพยายามตีไข่ให้ละลายน้ำให้ดีก่อน รวมไปถึงกะปิด้วย จากนั้นเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมักทำการปิดฝาถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำแล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่ม และเราก็ควรที่จะเปิดฝาคนทุกวัน เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เกิดการทำงาน และก็ขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งฮอร์โมนสูตรนี้เราจะใช้ระยะเวลาในการหมัก 4 วัน แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ นี่คือลักษณะตัวอย่างของฮอร์โมนที่พร้อมใช้งานแล้ว ก็คือลักษณะสีจะมีสีขาวเหลืองขุ่นๆซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราจะนำไปผสมกับน้ำเพื่อที่จะทำการรดต้นพืชที่เราย้ายกล้าปลูกใหม่ๆหรือจะเป็นต้นพืชที่เราปลูกไปแล้วนะครับเพื่อต้องการที่จะฟื้นฟูให้มีความสมบูรณ์ให้มีความแข็งแรงสำหรับตัวอย่างการใช้งานในวันนี้ก็คือเราจะนำมาผสมน้ำรดต้นกล้าที่เราย้ายมาปลูกตัวนี้จะเป็นกวางตุ้งที่เราปลูกในกะละมังอายุ4วันนะครับหลังจากที่เราย้ายมานะครับเราก็จะใช้ฮอร์โมนตัวนี้นะครับ100 ซีซีผสมกับน้ำ10 ลิตรแล้วก็นำมาลดต้นกล้าที่เราย้ายมาปลูกใหม่ๆรดให้ชุ่มเลยช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมก็คือจะเป็นช่วงเช้าที่มีอากาศไม่ร้อนจนเกินไปใช้ได้ทุกวันอย่างต่อเนื่องเราสามารถที่จะนำไปใช้งานกับพืชได้ทุกชนิดนะครับทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตสูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการบำรุงต้นพืชทำให้ต้นกล้าที่เราย้ายไปไม่โทรมจนเกินไปนะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องทำให้ต้นกล้าสมบูรณ์แข็งแรงเร่งการงอกของรากใหม่ขึ้นมาได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการควบคุมเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆที่จะเป็นสาเหตุทำให้รากเน่า ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสูตรการทำฮอร์โมนบำรุงพืชถือว่าเป็นฮอร์โมนที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรแล้วก็เป็นการทำการเกษตรแบบพึ่งตนเองทำได้ง่ายแล้วก็ใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้และยังมีความปลอดภัยในการใช้งานไม่มีสารตกค้างไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาวิธีนี้ไปทดลองทำและก็ใช้งานดูได้สำหรับฮอร์โมนบำรุงพืชสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ